สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ พบกันแล้วพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นพุทธศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์พบกับวรดาผ้าครามเช่นเคยนะคะ วันนี้เราได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะคะ ช่วงปีใหม่ก็ขอประทานโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงคลิปน้อยนิดเพราะว่า อยู่หน้าร้านก็ลูกค้าเยอะนะคะ ขายช่วงปีใหม่สินค้าสวยงามทุกแบบทุกอย่างก็พ่อแม่พี่น้องชาวไทยของเราก็เป็นเทศกาลปีใหม่ก็ซื้อไปฝากไปต้อนเนาะแล้วก็มีเสียงดังอึกทึกคึกโครมกินเหล้ากินเบียร์เฉลิมฉลองปีใหม่ที่ตลาดแล้วเสียงดังวรดาก็ไม่สามารถลงคลิปได้นะคะ แล้วก็วันนี้วรดาก็จะมาพบพ่อแม่พี่น้องได้สินค้ามาใหม่เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ แล้วก็ผ้าซิ่นนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอนะคะวรดาจะ นำสินค้ามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเช่นเคยสวยงามนะคะ สินค้าเรานะคะ วันนี้ในคลิปต่อไปนี้วรดาจะยกเป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ ในพุทธศักราชใหม่เราขอนำเสนอพ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเช่นเคยนะคะ จริงๆแล้วสินค้าขึ้นผืนหนึ่งหกสิบบาทจะต้องปรับราคาขึ้นแท้แน่นอนนะคะ แต่วันนี้วรดาขอเอาเลขที่สวยงามขึ้นนะคะผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้พิเศษไปเลยนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าของเรานี้นะคะ สวยงามสุดซึ้งจริงๆนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวยแท้แน่นอนผืนใหญ่นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ มานะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยนะคะ สินค้าสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเราวันนี้มีจริงพร้อมขายสวยงามทุกผืนมาใหม่เลยนะคะ สินค้าเก่าไม่เหลือสักผืนเลยนะคะ สินค้าสวยงามทุกผืนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ สินค้าวันนี้สวยงามแท้แน่นอน หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ สินค้าสวยจริงๆนะคะ สินค้างามแท้แน่นอนนะคะ มีลายละผืนนะคะ มาใหม่ล่าสุดสุดๆเลยนะคะวรดานำเสนอให้ท่านเป็นเลขที่สวยงามที่สุดเลยนะคะ ในพุทธศักราชใหม่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคาเหมือนกับรอบเอ่อ กติกาเหมือนเดิมนะคะ คือโอนก่อนส่งสินค้า ค่าส่งยังเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วปรับไปแล้วนะคะ แต่เราขออยู่ในราคาเดิมคือค่าส่งห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ และนำเสนอให้พ่อแม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะแต่ละผืนทั้งใหญ่ทั้งยาวงามแท้แน่นอนนะคะท่านดูดีๆนะคะทั้งใหญ่จำดาวเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสินค้าเราสวยนะคะอันนี้คือ number หนึ่งนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะผ่านไปแล้วนะคะต่อมาเป็น number สองนะคะสีใกล้เคียงกันนะคะแต่คนละลายนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องขาดูเลยนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนงามแท้แน่นอนเลยนะคะอันนี้ขอยกเป็น number สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สองวรดายกให้ท่านเลยนะคะคือ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนงามแท้แน่นอนนะคะสินค้าวันนี้เรามาตรฐานแท้แน่นอนสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะให้ท่านจำ อี พี ของเราให้ดีนะคะ อี พี ที่แปดร้อยกว่าแล้วนะคะอันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสวยค่ะลายงามทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะดูลายดีๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะหากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ สวยจริงๆนะคะผืนห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็เอียมาอีกแล้วนะคะสีชมพูเหมือนกันนะคะรอบที่แล้วสินค้ามาหมดทุกผืนเลยนะคะอันนี้มาใหม่ได้ลายละผืนเท่านั้นนะคะ สวยสุดซึ้งค่ะสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะหากท่านใดสนใจนะคะเอาไปฝากไปต้อนได้นะคะสวยแท้แน่นอนในราคามิตรภาพห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งผืนนะคะหากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกเลยนะคะสินค้างามนะคะอันนี้ขอยกเป็น number สามนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท number สามนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number สามนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะในราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะอันนี้ number สามนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย พร้อมขายสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นสีขาวนะคะจริงๆสีขาวปรับขึ้นผืนละห้าสิบบาทนะคะต้นทุนแต่วรดานำมาเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะเลขสวยเลขงามนะคะเพียงผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสวยจริงๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทสวยแท้แน่นอนทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษเลยนะคะผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจ number สี่นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท ห้าร้อยเก้าสิบบาท number สี่นะคะเอาไปฝากไปต้อนได้เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพร้อมพร้อมขายสินค้าเราโอเคนะคะทุกผืนงามแท้แน่นอนนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทผ้านิ่ม เอ เอ พรีเมียมนะคะสีขาวนะคะ หลายรอบแล้วนะคะเราไม่ได้สีขาวนะคะเพิ่งมานะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นสีขาวนะคะแต่ขาวคนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านให้ดูดีๆนะคะขาวแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะตัวนี้วรดายกเป็น number ห้านะคะ number ห้านะคะจากราคาผืนละเก้าร้อยไม่ขายขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยจริงๆนะคะสวยสุดซึ้งจริงๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสินค้าของเราสวยงามแท้แน่นอนพร้อมขายนะคะ number ห้านะคะ ขอยกให้พ่อแม่พี่น้องดูอันนี้เป็นลายนะคะลายจตุคามใหญ่นะคะสวยนะคะลายหมี่ใหญ่งามแท้แน่นอนนะคะขาวจั๊วะขาวสะอาดนะคะขาวแท้แน่นอนเลยนะคะขาวสวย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 งามมากแน่นอนเลยนะคะผ่านไปแล้ว number ห้านะคะ ต่อมาก็เป็น number หกนะคะเบอร์หกนี่ก็สวยนะคะสีเขียวนะคะรอบที่แล้วก็มานะคะเขียวแต่คนละลายนะคะอันนี้เป็นเขียวดอกอินทนิลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเราสวยแท้แน่นอนนะคะขอยกให้ท่าน number หกนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าเราสวยจริงๆนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเรามาตรฐานนะคะสวย number หก ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสวยจริงๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มาอีกแล้วนะคะตัวนี้เป็น number เจ็ดนะคะอันนี้ก็เป็น คามนะคะคามเกรด A นะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะตัวนี้นะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวผ้านิ่มนะคะเรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเดียวกันนะคะคือห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวสวยงามมากนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะผืนละเก้าร้อยเราไม่ขายเราขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทสวยจริงๆนะคะ number เจ็ดผ่านไปนะคะสวยค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะผ้า คลุมไหล่พื้นใหญ่นะคะพื้นใหญ่ เอ เอ พรีเมียมนะคะ ต่อมานี้ก็จะเป็นอีกเหมือนกันนะคะเป็นผ้าคามพื้นใหญ่เหมือนกันนะคะผ้าคามพื้นใหญ่สวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเราสวยงามไม่มีตำหนินะคะ สินค้าเรางามมากแน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะสวยค่ะ สินค้าสวยแท้แน่นอนท่านดูลายดีๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ขอยกเป็น number แปดนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าของเราพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวตัดผ้า นี่เห็นไหมคะสุดๆเลยนะคะ เอาไปตัดเสื้อก็ได้ตัดชุดแสกก็ได้นะคะ สวยงามนะคะ ต่อมานี่เป็น number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number เก้านะคะ อันนี้สวยนะคะ ลายนี้สวยงาม เป็นผ้านิ่มนะคะ ตัวนี้ผ้านิ่มนิ่มงามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้เป็นผ้านิ่มนะคะ เอ เอ พรีเมียมนะคะ เก้าร้อยไม่ขายขาย ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอยกเป็น number เก้านะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียว วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ number เก้านะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ สวยจริงๆนะคะ ดูแต่ละลายแต่ละผืนของเรานี่โอเคนะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานี่เป็น number สิบนะคะ เป็น number สิบนี่ก็สวยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองตองอ่อนค่ะนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เก้าร้อยเราไม่ขายขายในราคามิตรภาพ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ number สิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ number สิบนะคะ number สิบนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็น number สิบเอ็ดนะคะ number สิบเอ็ดนี่ก็สวยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยเลยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ สวยค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองมีใหญ่นะคะ เหลืองมีใหญ่งามแท้จริงๆนะคะ งามแท้ที่สุดเลยนะคะ ที่สุดของที่สุดเลยนะคะ number สิบเอ็ดเราก็นำเสนอให้ท่านเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้สินค้ามีแท้แน่นอน หากท่านสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ ต่อมาเป็น number สิบสอง อันนี้คือสีขาวแต่เป็นลาย S นะคะ ขาวลาย S มีผืนเดียวเท่านี้นะคะที่มา อันนี้วรดาปกติแล้วตัวนี้ขาย เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แต่เราขายในโปรโมชั่นช่วงปีใหม่อยู่นะคะ หกร้อยห้าสิบ นะคะลาย S นะคะ เฉพาะผืนลาย S นะคะลายพิเศษ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทลาย S นะคะ สีขาวสวยงามมากนะคะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวแค่นี้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number สิบสอง นะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท number เบอร์ S สีขาวนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทย สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเคมาตรฐานเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สินค้าของเราสวยทุกผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดเข้ามาแล้วก็ให้ดู อี พี ดีๆนะคะ อี พี ที่แปดร้อยกว่าแล้วนะคะ วันนี้เรานำเสนอสินค้านะคะ ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผืนใหญ่ผ้านิ่ม ในราคามิตรภาพผืนละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ โอนก่อนส่งสินค้านะคะ ถ้าท่านอยากได้เร็วท่านก็โอนเร็วเราก็ส่งสินค้าให้ท่านด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากช่อง YouTube น้อยๆของวรดาผ้าครามที่จังหวัดสกลนครนะคะ เราซื้อสินค้าของคนไทย เราซื้อสินค้าของชาวบ้าน เราก็ได้อุดหนุนชาวบ้าน ชาวบ้านก็มีงานทำนะคะ สินค้าของเราทอมือ handmade ทั้งหมดเลยนะคะ และย้อมครามธรรมชาตินะคะครามแท้เลยนะคะ ไม่ใช่ครามเคมีนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านจงได้รับสินค้าจงได้รับสิ่งดีๆจากวรดาผ้าครามมอบให้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ